ครับผม พร้อมแล้วนะครับ เตรียมตัวแสดงแล้วครับผม ยืนยัน1,000,000%วันนี้ไม่มีฝนแน่นอนครับ
ของนิ่งเอามาจากกรุงเทพที่ไอเอาหายจากที่ตอนนั้นเรา
เป็นกำลังแต่งหน้าอยู่ครับ ส่วนผมเรียบร้อยแล้วครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับผม
ไม่ให้ถ่ายค่ะ
อ๋อ เพิ่นบ่ให้ถ่ายครับ พี่น้องเพิ่น
มันกล้องมันหลายตัวแล้วค่ะวันนี้รับเกินที่หนังแล้ววันนี้ โอ้ไปแล้ว
เออนะเออ กล้องหาเลยบัด
โอ้ยหน้าพี่เต็มกล้องเลย
มันจังบ่อืดหม่องหอมนะ
ว่าไป